Jigsaw OK สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Jigsaw OK ในช่วง จิ๊กซอว์เข้าครัว วันนี้นะคะจิ๊กซอว์ก็จะมาทำอาหารอะไรคะคุณแม่คะ
ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นพี่จิ๊กซอว์
ทำเอง อุปกรณ์ก็จะมี
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะเป็นกระเทียมกับหอมค่ะนี่คุณแม่เตรียมให้
มีพริกแล้วก็มีนี่ คนเหนือเขาเรียกปะกาด เขาชอบใส่กับยำหน่อไม้
แล้วก็ หน่อไม้ค่ะดิฉันไม่ชอบกินหน่อไม้แต่ดิฉันชอบกิน วุ้นเส้นค่ะเป็นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นน่ากินมากแล้วก็
แล้วก็เนื้อ
เนื้อ
ไก่ก็ได้
ไก่เนื้อตามใจชอบค่ะ
เนื้ออะไรก็ได้ที่เราชอบ
สามารถทำตามกันได้เลยนะคะ เพิ่งเคยทำครั้ง
อันดับแรกเปิดก่อน
เราก็จะต้องกด
เปิดตรงนี้
เปิดค่ะ
แล้วมันจะมีเมนูตอนนี้เราเป็น
เป็นผัดค่ะเราก็จะกดเรื่องผัดค่ะ
ใช่ แล้วก็ลดอุณหภูมิลงหน่อยเทน้ำมันลงไป
ลดอุณหภูมิ ประมาณ90นะคะ
เบาๆก่อน
เทน้ำมันนิด
เพราะอาจจะมีกระเด็นกระดอน
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
เทอีกนิดนึง
ให้รอบๆตาคน
อยากให้เร็วนิด
เพิ่ม
รอน้ำมันร้อนก่อน
นะคะ มานี่ค่ะเอาตากล้องคะคุณตากล้องคะ
ใส่นี่ลงไป
กล้องมาให้หน่อย
ใส่น้ำผักลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไป
ว้า ตกใจหมดอันนี้เอาไว้ไหนอะ
ถือไว้สิคะ
ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่อยๆใส่นะคะทุกคน
ค่อยๆใส่ไหม
ว้า เราต้องระวังน้ำมันนะคะทุกคน
ยกถ้วยขึ้นมา
แบบนี้แล้วก็จะ
ค่อยๆ
ชู
ค่อยๆวางเบาๆค่ะคนจ้ะ
แล้วก็อาจจะร้อนหน่อยนะคะทุกคนเราก็ต้อง
ต้องคนคนเบาๆไป
ระวังนะคะทุกคน คนให้มันหอมค่ะ
ใช่คนนี้ เบาๆไฟ มันจะไหม้
เบาไฟถึง90นะคะ หอมมากค่ะทุกคนแล้วก็จะได้เนื้อหอมๆแบบนี้ค่ะ
ต่อไปใส่เนื้อลงไปแม่ใส่ให้ไหม
หนูขอใส่เองได้ไหมคะ
อ่ะได้
แม่ถืออันนี้หน่อยค่ะ
แม่ผัดตรงนี้รอ
แล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะเนื้อไก่นะคะเราชอบกิน
เทลงไปเลย
เนื้อไก่จะอร่อยไหม
ค่อยๆใส่เบาๆเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นใส่ เทลงไปอย่างนี้
เราก็จะต้องค่อยๆใส่นะคะ
คือ
ร้อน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 
ผัดไปคนให้ทั่ว
เราก็จะคน
คนให้ทั่วค่ะ
คนให้ทั่วเลยนะคะทุกคน เพื่อให้ความอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่าถ้า เด็กๆควรเข้าอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะทุกคน เพราะว่าดิฉันก็เด็กก็เลยจะต้องทำกับแม่เพราะดิฉันก็ยังเด็กอยู่นะคะ
พี่ซอทำอะไรเป็นบ้าง
ทำไข่ทอดค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยที่สุดเลย
ใครสอนหนูทำครั้งแรก
ป๋า แล้วก็อะไรนะผัดกะเพราป๋าก็สอนเหมือนกัน อันนี้แม่แต๋วสอนค่ะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ของหนูต้องใช้กระทะไฟฟ้าเพราะว่าเพิ่มความแรง
ใช้กระทะไฟฟ้าเหรอ แล้วผู้ชมต้องใช้ไหม
แล้วแต่เตาแก๊สก็ได้
แล้วถ้าแล้วมันจะอร่อยไหม
ต่อไปใส่ หน่อไม้ค่ะ
มันยังไม่มันโอเคเทเลยค่ะ
โอเคค่ะเทเลยนะ
ที่เขาไม่ชอบหน่อไม้เลยอะ
พี่ซอชอบอะไร
วุ้นเส้นที่สุด
เส้นที่สุด
ผัดหน่อไม้
เสียดายเครื่องเทศนี้ จะได้หอมๆไม่ต้องหอม
เครื่องเทศ เครื่องเทศสารพัดกุ๊กกิ๊กค่ะทุกคน แบบมีเดียมแรงใช่
ใส่น้ำมันหอยกับน้ำปลาหน่อยค่ะ
โอ้โหดูดิหอมมาก
อ่ะ มาแม่ใส่น้ำมันหอยให้
เฮ้ยขอใส่เองได้ไหม
โอเคใส่เลย
เทใส่ตามความต้องการ
ผัด
พอ
เลย อ่ะไปใส่น้ำปลา
โจ๊ะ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 
อ๋อพอแล้วเค็มจิ๊กซอว์ชอบกินเค็มเติมน้ำหน่อยน้ำแห้งแม่เทให้แล้วกัน
เค็มความเค็ม ควันฟุ้งเลยจ้า
มีน้ำเอาไว้สำหรับเติม
กันความแห้งเหรอ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ใส่วุ้นเส้นเลยนะ
แม่เตรียมจานไว้อันนี้เป็นจานอะไร
จานกาไก่
จานตราไก่เป็นสัญลักษณ์ของอะไร
ของลำปางค่ะ แบบนี้ได้ยัง
มันมีประวัติความเป็นมาไหมเนี่ย
มันน่าจะมีแหละนะคะทุกคน
จำได้ไหม
แม่ใส่ได้ยังอ่ะ
มันมาจากประเทศจีนนะคนจีนนะถ้าจำไม่ผิด มันก็มาแบบนี้ กาไก่
แม่ใส่วุ้นเส้นได้ยัง
ถ้วยกาไก่
ใส่ให้หมดเลยนะ
ใส่เลยเดี๋ยวค่อยหยอดลง
แม่ใส่แค่ไหน
หยิบเลยหยิบใส่เลย
ไม่เอานะ
ค่อยๆใส่เบาๆ ไม่เป็นไรใส่เบาๆลูก
น่ากลัว ไม่เอาแม่ใส่ให้
เนี่ยใส่เบาๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
เดี๋ยวน้ำมัน
นี่มันไม่กระเด็นพอมันมีใส่น้ำลงไปแล้วมันก็กระเด็น
พอทุกคนใส่วุ้นเส้นคือเยอะมากอ่ะแต่ก็เอามาสิ
เลย พอ พอที่ถือ นี่ให้วุ้นเส้นลงไปหน่อย
เอากล้องมาถ่ายหน่อย
ไหนดูหน้าตาหน่อย
โอเคที่สุดละ ทำตามได้นะคะ น่าจะอร่อยเลยเนาะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลหน่อไม้
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดค่ะแล้วแม่จิ๊กซอซื้อตุนไว้ค่ะก็เลยแบบวันนี้ก็เลยแบบมาเปิดไม่ใส่พริกเหรอ
ใส่ไปแล้วตำในเครื่องปรุงไง มีกระเทียมหอมแดงพริกแล้วก็ แต่แทนผักกาดความจริงมันเป็นสีเขียวถ้ามันสดๆมาเลยนะแต่นี่มันแห้งแล้วเก็บไว้ได้นานอยู่ ก็จะมีกลิ่นหอมๆเป็นเอกลักษณ์ของมันเป็นเครื่องเทศของคนทางเหนือ
ใส่น้ำมัน น้ำปลาได้ไหม
ใส่น้ำมันหอยเพิ่มน้ำปลาใส่เยอะแล้วจะเค็ม
น้ำมันหอยไหนอ่ะ
นี่ไง โชว์สิน้ำมันหอย
น้ำมันหอยตาจิกกี้ไม่ใช่ ตาอะไรคะคุณแม่
อ่านดูสิตราอะไร ตราเด็กสมบูรณ์หรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูความ
เดี๋ยวรอมันเย็นแล้วก็ตักใส่จาน
มาค่ะทุกคนเอาตากล้องมาเนาะ ดูตากล้อง
ตากล้องใครล่ะ
ตากล้องคือแม่แต๋ว นี่ทุกคนดูความหนึบ ของเขาดูเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ แต่เนื้อก็โอเคเนื้อก็โอเค อันนี้คืออร่อยที่สุดแล้วทุกคน ใช่ไหม
อีกหน่อยนะแม่ก็จะสบายเพราะมีคนเข้าครัว
จิ๊กซอว์เข้าครัวทีนี้
ต่อไปหุงข้าวเปิดตรงนี้ออกมา
กดกระโปรงกันทำไม ต่อไปเรามาหุงข้าวกัน
มาเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
เปิดยังไงนะ
กดมาสิลูกกดเอาเข้าหาตัวเอง
โอ้แบบนี้ก็ได้เหรอไม่เคย
ใช่เอาหม้อข้าวออกมา
ออกอัตโนมัติ
ยกหม้อข้าวออกมา ปึ๊บ เทข้าวลงไป
เดี๋ยวแป๊บนึงขอรีวิวก่อน ดูนะคะเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีบอกนะคะนี่ลายญี่ปุ่นสวยมากค่ะทุกคน
เร็วเร็วจะได้กินข้าวนี่แหละแม่คุ
นะ ใส่ข้าวเลยใช่ไหม ใส่ข้าวเลยใช่ไหม
ณ ใส่ข้าวเลย
โอ้
ก็ เทน้ำลงไปล้างก่อนสักประมาณ 2 น้ำเดี๋ยวต้องล้างก่อน
น้ำประมาณไหน นี่มันมีบอก
มาแม่ไปล้างน้ำให้ก่อน
ค่ะเดี๋ยวจิ๊กจะเทน้ำให้ตรงไหนนะ ข้อนิ้วนะคะทุกคน
ข้อนิ้วมาตรฐานสากล
จิ๊กซอจะเลือกข้าวลูกสวน
มันไม่มีอะไรที่บ้านที่เนาะ
ค่ะข้อนิ้วคือเราก็นิ้วจุ่มแบบนี้เหรอ
ใช่จุ่มเข้าไปให้มันถึงข้อมือ
ค่ะ ถึงแล้วยังเนี่ย
ไหนแม่ดู
ถึงแล้วแหละ
เยอะเกินไปข้าวก็แฉะนะเติมน้ำอีกนิดนึง มา เอามือออก โอเค ได้แล้ว ยกหม้อข้าวใส่เลย ใส่เลยค่ะ ยกหม้อข้าวใส่ไปเลย
หนักมาก
ข้างในเบาๆ ใส่เบาๆ ค่อยใส่เข้าไปแล้วปลืออ่ะปิดฝา
ปิดยัง
ปิดลงไปเลยค่อยๆเบาๆระวังหนีบมือ เบามาก ปึ๊บ
ดังมาก
โอเคเอา กดตรงไหนไปกดตรงนี้ แล้วก็กดคุก แค่นี้ และก็รอข้าวไป
แล้วไม่มีพิมพ์นี่ไงอันนี้ไง
คล้ายๆใช่ไหม
อันนี้สวยไหม
ไปเดี๋ยวรอข้าวสุก
ที่เราจะใช้อันนี้ ค่อยๆ
โอเค วันนี้จิ๊กซอว์ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วเอาปิดคลิปเล
ทำไมปิดต้องกินก่อนให้คนดูดูว่ามันอร่อยไหม
ย ฮะ แล้วจ้า
ไม่ได้เรื่อง
งั้นเดี๋ยวข้าวสุกแล้วมาเจอกัน
ตอนนี้ก็คือข้าวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำเมนูแรกนะคะ เมนูแรกนะคะ เป็นอันนี้น่าจะเป็นเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นอะโวคาโดใส่โยเกิร์ตค่ะ เมนูถัดไปนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของคุณแม่จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ทำให้คุณแม่
ดูของจิ๊กซอว์สิ ดูของจานจิ๊กซอว์ที่จัดเองสิเป็นไงสวยไหม
อันนี้แม่ทำให้ แล้วก็จิ๊กซอว์
หนูทำเอง
แม่ทำให้แค่
แม่เตรียมแต่
วาง อันนี้แล้วลูกจิ๊กซอว์ก็จัดเองค่ะ
ใช่ โอเค
ก็จะมาชิมกันค่ะนี่ก็คือน้องปลา
ชิมดูสิ รสชาติจะได้ไหม
น่ากิน คุณแม่จะต้อง จริงๆคุณแม่จิ๊กซอว์จะต้องเป็นกรรมการชิมนะ ไม่กล้ากินอ่ะ น่ารักจังเลย น่ารักมาก กินกันก็ได้เนาะ น้องปลา เราจะต้องจัดน้องปลา ตัดน้องปลา อันนี้คือเราแยกใส่จานแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดหัวน้องปลา
เยี่ยม อร่อยอ่ะ
อร่อยมากค่ะทุกคนลองไปทำกันได้นะคะ
ผลไม้วันนี้มีอะโวคาโดยายซื้อไว้ให้ แล้วก็จิ๊กซอว์ชอบกินราดกับโยเกิร์ต บางคนเขาก็กินกับน้ำผึ้ง แม่กินเปล่าๆก็อร่อย มีประโยชน์นะอะโวคาโด อ่ะให้คะแนนวันนี้ ให้คะแนนกับข้าวตัวเองเท่าไหร่ เต็ม10
1 ล้าน
1 ล้าน วันหลังให้จิ๊กซอว์ทำเมนูอื่นบ้าง
ทำเมนูพิซซ่า
โอ้โหใครจะไป ทำเป็น
ก็ใส่แป้งแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศใช่ไหมแล้วก็ใส่อะไรต่อ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปศึกษา
โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเมนูนี้อร่อยมากไปทำกันตามนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนนะคะบ๊ายบาย Jigsaw OK.